สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง PAK Channel ครับ วันนี้หลังจากเลิกเรียนนะครับ ในหลักสูตรชนพันธ์ก็ได้มีโอกาสเดินเล่น ออกกำลังกายครับนะครับ ในร่างกายสุขภาพแข็งแรงที่จังหวัดลพบุรีครับ ศูนย์การทหารปืนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีค่ายภูมิพลครับ เดินเล่นรอบค่ายเพื่อให้เหงื่อมันออกนะครับพี่น้องออกกำลังกายจะได้บ่อ้วนตัวนี้ก็น้ำหนักก็ขึ้นหลายแล้วก็ขึ้นไปนะหน้าก็บวมแล้วพี่น้องเบื้องสาเอาเดินนี่ย่างออกคือก้อนมือนี่มือยังแลนดูสภาพร่างกายหักโหมเกินไปนั่นก็บ่ดีพี่น้องบรรยากาศถนนรอบค่ายเดินมันได้จักกิโลพี่น้องด้านหลังครับศูนย์การนะวันที่สิบเจ็ดธันวานี้ก็จะเป็นวันกำเนิดนะครับทหารปืนใหญ่นะวันกำเนิดทหารปืนใหญ่ก็จะมีจัดงานที่บกสปด้วยพี่น้องทหารปืนใหญ่ศูนย์มิลราชาแห่งสนามรบแล้วพี่น้องเอ๋ยโอ้ยกองลอยผู้ขาเก่าที่เป็นนักเรียนเฮ็ดเป็นค่ายฝึกเยาวชนอย่างน้อยมีล้อลวดหนามฝั่งซ้ายมือก็ที่เก็บปืนใหญ่ตอนเป็นนักตอนสมัยเป็นนักเรียนตอนนี้เขาก็คงเอาไปเก็บที่อื่นละเพราะสภาพบ่นั่นปานใดเดินด้วยพี่น้องด้านหลังบรรยากาศบรรยากาศตอนแรงๆห้าโมงกว่าหกโมงติดเขาด้วยครับพี่น้องฝั่งนี้มีแต่เขามีแต่ป่าร้อนขนาดวะร้อนมาก แล้วพี่น้องอาคารโรงรอนต่างๆยังใช้ได้อยู่นะครับ โรงเรียนต่างๆ ก็ ตอนผมเป็นนักเรียนมีสองกองร้อย ร้อยหนึ่งกับร้อยสอง แล้วมาเรียนเหล่าเนี่ยมีร้อยหนึ่งกับร้อยสองกองร้อยละแปดสิบคน เราปืนตอนรุ่นผมแล้วมีร้อยหกสิบ แบ่งเป็นสองร้อยกองร้อยละแปดสิบ ลำดับตามพยัญชนะตัวอักษรกอไก่ก็ได้เลขที่หนึ่ง จนถึงฮอนกฮูกคนสุดท้าย คุณแล้วพี่น้องเอ๋ย ด้านหลังนี่ก็จะเป็นโรงเรียน หมายเลขหนึ่งศูนย์สอง ห้องร้อยสองห้องร้อยหนึ่งก็จะเป็น เรียนหมายเลขหนึ่ง นะครับตอนนี้ยังใช้นักเรียนในสิบยังไม่ทันได้เข้า เฮ้ย กองร้อยก็เรียกว่าได้มีอย่างท่านมีคน ผ่านปานใด อาจจะเป็นแรงพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรก็จะ ดี ออกกำลังกาย ตลาดพร้อม หน้าประตู สนามด้านขวามือก็จะเป็นสนามฟุตบอล ซ้อมบอลอยู่ข้างหลังก็จะเป็นสนามฟุตบอล ซ้อมบอล ด้านนี้ก็เป็นสนามบาส ครับ กองบังคับการกรมนักเรียนโรงเรียนนายสิบ โรงเรียนใน โรงเรียนเหล่าทหารปืนใหญ่นะครับ นะ นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณที่ ติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ